สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่าน เข้าสู่รายการ Mindset ใหม่ พื้นที่สำหรับการเจียระไนความคิดและจิตใจ เพื่อให้เราใช้ชีวิตได้อย่างงดงาม และมีความสุขค่ะ เคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมคนขยันบางคนถึงไม่รวยสักที แต่ในขณะที่บางคนดูเหมือนทำอะไรก็ง่ายดายไปหมด หยิบจับอะไรก็กลายเป็นเงินเป็นทอง ราวกับว่าพวกเขามีเวทมนต์วิเศษ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mindset ใหม่ กับดิฉันที่จะพาคุณไปสำรวจโลกภายในใจ เพื่อปลดล็อกศักยภาพภายนอกที่คุณอาจไม่เคยรู้ว่ามีอยู่จริง วันนี้เราจะไม่ได้มาคุยกันเรื่องวิธีเก็บออม หรือเทคนิคการลงทุนในหุ้นตัวไหนนะคะ แต่เราจะดำดิ่งลงไปลึกกว่านั้น ลึกไปถึงระดับจิตใต้สำนึกที่ควบคุมพฤติกรรมของเราอยู่ เพราะความลับของความมั่งคั่ง ไม่ได้อยู่ที่ว่ามือของคุณทำงานหนักแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าสมองของคุณสั่งการแบบไหนต่างหาก และเชื่อไหมคะว่า ชุดความคิดของเศรษฐี หลายครั้งมันฟังดูประหลาด ขัดแย้งกับสิ่งที่เราถูกสอนมาทั้งชีวิต จนบางครั้งคุณอาจจะเผลออุทานออกมาว่า แบบนี้ก็ได้เหรอ ดิฉันมีเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อว่าวิน วินเป็นตัวแทนของคนทำงานหนัก เป็นคนเก่ง เป็นคนดี แต่ชีวิตกลับย่ำอยู่กับที่ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้บังเอิญไปร่วงรู้ความลับ ห้า ข้อ จากสมุดบันทึกเก่าๆของมหาเศรษฐีท่านหนึ่งที่ล่วงลับไปแล้ว และ ห้า ข้อนี้เองคือจิตวิทยาประหลาดที่พลิกชีวิตเขาจากหน้ามือเป็นหลังมือ เตรียมใจให้พร้อมนะคะ เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ อาจจะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณไปตลอดกาล เรามาเริ่มไขความลับข้อแรกไปพร้อมกับวินกันเลยค่ะ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนวันศุกร์ที่แสนเหนื่อยล้า วิน ชายหนุ่มวัย สามสิบ ต้นๆ นั่งถอนหายใจยาวเหยียดอยู่ที่โต๊ะทำงาน เขาทุ่มเททำงานวันละ สิบสอง ชั่วโมง พยายามศึกษาหาความรู้ทุกอย่าง เพื่อที่จะเป็นคนที่เก่งที่สุดในห้องประชุม เพราะวินเชื่อเสมอว่า คนรวยคือคนที่ฉลาดที่สุด คือคนที่รู้คำตอบของทุกคำถาม แต่ยิ่งพยายามทำตัวให้ดูฉลาด เงินในบัญชีของเขากลับยิ่งสวนทางกับความรู้ที่มี วันนั้นวินมีโอกาสได้ติดตามเจ้านาย ไปพบลูกค้าคนสำคัญระดับประเทศ ชายสูงวัยท่าทางใจดีที่ใครๆต่างเรียกขานว่าเจ้าสัววิชัย ในวงสนทนา วินพยายามอย่างยิ่งที่จะแสดงความเห็น โชว์กราฟตัวเลข และพยายามตอบทุกอย่างเพื่อให้เจ้าสัวประทับใจ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจคือ เจ้าสัววิชัยกลับนั่งฟังนิ่ง ๆ ยิ้มบางๆ และพูดประโยคหนึ่งที่ทำให้วินชะงัก ประโยคนั้นคือ ผมไม่รู้เรื่องนี้เลย คุณช่วยสอนผมหน่อยได้ไหม วินตกใจมาก เศรษฐีหมื่นล้านยอมรับหน้าตาเฉยว่าตัวเองไม่รู้ และก้มหัวขอความรู้จากพนักงานตัวเล็กๆ อย่างเขา หลังจากจบการประชุม วินแอบถามเจ้าสัวตอนเดินไปส่งที่รถว่า ทำไมท่านถึงกล้าบอกว่าไม่รู้ ทั้งที่ท่านน่าจะรู้ดีกว่าผมด้วยซ้ำ เจ้าสัวหัวเราะเบาๆ ก่อนจะเฉลย จิตวิทยาประหลาดข้อที่หนึ่งให้วินฟัง ท่านบอกว่า วิน คนธรรมดาพยายามทำตัวให้ดูฉลาด เพราะกลัวคนอื่นว่าโง่ แต่คนรวยจริงๆ กล้าที่จะเป็นคนโง่ เพื่อที่จะได้ความรู้ใหม่ๆ เข้ามาตลอดเวลา นี่คือจิตวิทยาที่เรียกว่า ความถ่อมตนทางปัญญา หรือการเปิดรับความไม่รู้ครับ คนส่วนใหญ่เอาแต่ปล่อยของ เพราะอยากได้รับการยอมรับ แต่การปล่อยของคือการพูดในสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว ซ้ำไปซ้ำมา มันไม่ทำให้เราโตขึ้น แต่เศรษฐีเลือกที่จะรับของโดยการแกล้งโง่ หรือยอมรับว่าไม่รู้ เพื่อดูดซับข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญ ดูดซับมุมมองใหม่ๆ จากคนรอบข้าง วินเริ่มตระหนักได้ว่า ที่ผ่านมาเขาทำตัวเหมือนแก้วน้ำที่เต็มปรี พยายามตะโกนบอกโลกว่า ฉันเก่ง จนไม่มีที่ว่างให้โอกาสใหม่ๆ ไหลเข้ามาเลย ในขณะที่เศรษฐีทำตัวเป็นแก้วที่ว่างเปล่า พร้อมรับเติมเต็มตลอดเวลา การยอมรับว่าไม่รู้ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือประตูบานแรกสู่ความมั่งคั่ง เพราะทันทีที่คุณหยุดรักษาฟอร์ม คุณจะเริ่มสะสมปัญญา และปัญญานั่นแหละค่ะ คือบ่อเกิดของเงินทองที่แท้จริง หลังจากวันที่ได้คุยกับเจ้าสัววิชัย วินเริ่มเปลี่ยนตัวเอง เขาเริ่มฟังมากขึ้น พูดน้อยลง และกล้าถามในสิ่งที่สงสัย แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังติดนิสัยบ้างานอยู่ดี วินยังคงเชื่อฝังหัวว่า งานหนักไม่เคยฆ่าใคร และยิ่งทำเยอะก็ยิ่งรวย เขาจึงรับงานเพิ่ม ทำโอที รับงานฟรีแลนซ์ จนขอบตาดำคล้ำ และแทบไม่มีเวลานอน จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้เจอกับบันทึกหน้าถัดไปของเจ้าสัว ที่เขียนหัวข้อตัวโตว่า จงขี้เกียจให้เป็น ฟังดูบ้าบอใช่ไหมคะ เราถูกสอนมาตลอดว่า ความขี้เกียจคือนิสัยของคนจน แต่ในทางจิตวิทยาของความสำเร็จ มันมีเส้นบางๆ กั้นอยู่ระหว่าง ความขี้เกียจกับการใช้แรงน้อยแต่ได้ผลมาก จิตวิทยาประหลาดข้อที่สองนี้ ไม่ได้บอกให้คุณนอนเฉยๆ แล้วรอเงินหล่นทับนะคะ แต่บอกให้คุณรู้จักปฏิเสธงานที่ใช้แรงเยอะ แต่ได้ผลตอบแทนน้อย วินค้นพบว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาทำตัวเหมือนหนูถีบจักร เขาขยันวิ่งมาก เหงื่อท่วมตัว แต่ไม่ได้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าเลย เพราะเขามัวแต่ยุ่งอยู่กับงานยิบย่อย งานที่ใครๆก็ทำได้ เช่น การนั่งจัดหน้าเอกสาร การตอบอีเมลซ้ำๆ หรือการทำงานที่ไม่ได้ใช้ทักษะพิเศษ จิตวิทยาข้อนี้สอนให้วินรู้จักสิ่งที่เรียกว่า กฎ แปดสิบยี่สิบ หรือกฎพาเรโต ในเวอร์ชั่นของเศรษฐี คือการมองให้ออกว่าอะไรคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของงานที่สร้างเงินได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วทุ่มพลังทั้งหมดไปที่ตรงนั้น ส่วนงานที่เหลือจงขี้เกียจที่จะทำมันซะ โดยการหาคนอื่นมาทำแทน หรือใช้เทคโนโลยีมาช่วย วินเริ่มทดลองทำตาม เขาหยุดรับงานจุกจิกที่ได้เงินน้อย แล้วเอาเวลาว่างที่เกิดจากการจงใจขี้เกียจนั้น มานั่งนิ่ง ๆ เพื่อวางแผนสร้างระบบงาน และพัฒนาทักษะเฉพาะทางที่หาคนทำแทนได้ยาก เชื่อไหมคะว่า ช่วงแรกวินรู้สึกผิดมากที่เห็นตัวเองว่างงาน ดูเหมือนคนไม่เอาถ่านที่นั่งจิบกาแฟ ในขณะที่เพื่อนๆวิ่งวุ่น แต่หารู้ไม่ว่าช่วงเวลาที่เขานั่งนิ่ง ๆ นั้น สมองของเขากำลังเชื่อมโยงข้อมูล และมองหาโอกาสทางธุรกิจที่คนยุ่งๆมองไม่เห็น ความขยันแบบไม่ลืมหูลืมตา คือกับดักที่น่ากลัวที่สุด เพราะมันทำให้เรายุ่งจนลืมรวย เศรษฐีไม่ได้รวยจากการขายเวลาแลกเงิน แต่รวยจากการซื้อเวลาคนอื่นมาทำงานแทน เพื่อที่ตัวเองจะได้มีเวลาไปคิดงานใหญ่ แล้ววินก็เริ่มเข้าใจว่า ความแตกต่างระหว่างคนธรรมดากับเศรษฐี ไม่ใช่ปริมาณเหงื่อที่เสียไป แต่คือคุณภาพของการตัดสินใจ ในตอนที่สมองปลอดโปร่งต่างหาก และนี่เพิ่งจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงเท่านั้น เพราะความลับข้อต่อไปที่วินกำลังจะเจอ มันจะยิ่งท้าทายความเชื่อเดิมๆของเขา หนักข้อยิ่งกว่าเดิมเสียอีกค่ะ หลังจากที่วินเริ่มบริหารเวลาเป็น และเริ่มมีเวลาว่างมากขึ้น สิ่งที่ตามมาคือ เงินเก็บที่เริ่มพอกพูนขึ้นในบัญชี วินกลายเป็นคนมัธยัสถ์สุดขีด เขาประหยัดทุกบาททุกสตางค์ กินข้าวแกงข้างทาง งดงานสังสรรค์ เพราะเขามีความคิดฝังหัวว่า ต้องประหยัดถึงจะรวย และเงินทองเป็นของหายยาก แต่แล้วเขาก็ต้องสะดุดกับบันทึกในหน้าถัดไปของเจ้าสัววิชัย ที่เขียนด้วยลายมือหวัดหวัดว่า อย่าเก็บเงินจนจน ประโยคนี้เหมือนกำปั้นทุบดิน วินรีบอ่านคำอธิบายต่อทันที เนื้อหาในนั้นระบุว่า คนทั่วไปมองเงินเป็นก้อนหินที่ต้องเก็บสะสมใส่ตุ่มไว้ ยิ่งมีเยอะยิ่งอุ่นใจ แต่เศรษฐีมองเงินเป็นกระแสคน หรือกระแสพลังงานค่ะ ถ้าขังน้ำไว้นิ่ง ๆ น้ำจะเน่า แต่ถ้าน้ำไหลเวียน มันจะสร้างชีวิตและสร้างประโยชน์มหาศาล จิตวิทยาประหลาดข้อที่ สาม นี้ คือจิตวิทยาแห่งการไหลเวียนค่ะ เศรษฐีไม่ได้ใช้เงินเพื่อสนองกิเลส แต่ใช้เงินเป็นเครื่องมือ ซื้อโอกาส และสร้างสายสัมพันธ์ วินลองนึกย้อนกลับไป เขาปฏิเสธคำชวนไปทานข้าวกับเพื่อนเก่า ที่เป็นนักธุรกิจไฟแรง เพราะเสียดายค่าอาหารมื้อละพันบาท เขาปฏิเสธการเข้าอบรมสัมมนาดีๆ เพราะคิดว่าอ่านเองในอินเทอร์เน็ตได้ฟรีๆ การทำแบบนั้นทำให้เขาตัดโอกาสที่จะได้เจอผู้คนใหม่ๆ และตัดโอกาสที่จะได้ความรู้ลึกซึ้ง เมื่อเข้าใจดังนั้น วินจึงตัดสินใจเปลี่ยนวิธีคิด เขาแบ่งเงินส่วนหนึ่งออกมา เรียกว่า งบเพื่อการลงทุนทางสังคม วันหนึ่ง เขากลั้นใจเป็นเจ้าภาพเลี้ยงกาแฟเพื่อนร่วมรุ่นที่ทำงานในสายงานที่เขาไม่ถนัด การจ่ายเงินไม่กี่ร้อยบาทในวันนั้น แลกมาด้วยบทสนทนาที่ทำให้วินมองเห็นช่องทางธุรกิจใหม่ และเพื่อนคนนั้นก็ได้แนะนำให้เขารู้จักกับซัพพลายเออร์ที่ช่วยลดต้นทุนให้เขาได้มหาศาลในภายหลัง วินได้เรียนรู้ว่า ความตระหนี่ถี่เหนียวเกิดจากจิตวิทยาที่เรียกว่า กรอบความขาดแคลน คือความกลัวว่าเงินจะหมดไป แต่ความมั่งคั่งที่แท้จริง เกิดจากกรอบความเหลือเฟือ คือการกล้าจ่ายออกไปในสิ่งที่คุ้มค่า เพื่อให้มันหมุนเวียนกลับมาหาเรามากกว่าเดิม การเป็นผู้ให้ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้ ให้โอกาส หรือแม้แต่การเลี้ยงข้าวด้วยความจริงใจ มันคือการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งมิตรภาพ ซึ่งในโลกธุรกิจ สายสัมพันธ์นี่แหละค่ะ คือสินทรัพย์ที่มีค่ามากกว่าเงินสดในธนาคารเสียอีก เมื่อวินเริ่มมีธุรกิจเล็กๆ เป็นของตัวเอง เขามักจะได้รับคำแนะนำจากหนังสือพัฒนาตัวเองทั่วไปว่า ให้คิดบวก ให้เชื่อมั่นว่าทำได้ วินจึงเดินหน้าทำโปรเจกต์ด้วยความฮึกเหิม เขาจินตนาการแต่ภาพความสำเร็จ เห็นภาพลูกค้าต่อคิวซื้อของ เห็นกราฟรายได้พุ่งทะยาน โดยไม่ยอมมองความเสี่ยงใด ๆ เพราะกลัวว่าการคิดลบจะเป็นลางร้าย แต่แล้วธุรกิจแรกของเขาก็เกือบล้มละลาย เพราะเขาได้ไม่เตรียมแผนรองรับกรณีที่วัตถุดิบขาดตลาด และไม่ได้เผื่อใจเรื่องคู่แข่งตัดราคา วินกลับมาเปิดสมุดบันทึกเล่มเดิมด้วยมือที่สั่นเทา และพบกับข้อความที่เขียนว่า จงเป็นคนวิตกกังวลอย่างชาญฉลาด นี่คือจิตวิทยาประหลาดข้อที่ สี่ ที่ขัดแย้งกับกระแสโลกสวยโดยสิ้นเชิงครับ ในทางจิตวิทยาเราเรียกสิ่งนี้ว่า การมองโลกในแง่ร้ายเชิงป้องกัน เศรษฐีและนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ได้แค่นั่งหลับตาแล้วฝันหวาน แต่พวกเขาจะใช้เวลาส่วนหนึ่ง จินตนาการถึงหายนะที่อาจจะเกิดขึ้น พวกเขาจะตั้งคำถามว่า ถ้าพรุ่งนี้เศรษฐกิจพังจะทำยังไง ถ้าลูกน้องคนเก่งลาออกจะแก้อย่างไร ถ้าสินค้าตัวนี้ขายไม่ออกจะเอาไปไว้ไหน การคิดแบบนี้ไม่ใช่การแช่งตัวเองนะคะ แต่เป็นการอุดรอยรั่วก่อนที่เรือจะออก เจ้าสัวสอนผ่านตัวอักษรว่า ให้มองเป้าหมายด้วยความเชื่อมั่นในแง่บวกสุดๆ แต่ในระหว่างทางที่จะเดินไป ให้มองด้วยแว่นตาสีเทา เพื่อเตรียมร่มให้พร้อมก่อนฝนจะตก วินเริ่มนำแนวคิดนี้มาใช้ เขาเริ่มทำสิ่งที่เรียกว่า การชันสูตรศพก่อนตาย คือลองสมมุติว่าโปรเจกต์นี้พังไปแล้ว แล้วมาวิเคราะห์ย้อนหลังว่ามันพังเพราะอะไร พอคิดแบบนี้วินมองเห็นจุดอ่อนของแผนงานตัวเองเพียบเลยค่ะ เขาจึงเริ่มวางแผนสำรอง แผนหนึ่ง แผนสอง แผนสาม กลายเป็นว่าเมื่อปัญหาเกิดขึ้นจริง ในขณะที่คนอื่นตื่นตระหนกและล้มลง วินกลับยิ้มรับและแก้ปัญหาได้อย่างใจเย็น เพราะเขาซ้อมเจ็บมาแล้วในความคิด ความวิตกกังวลที่เคยเป็นศัตรู กลายเป็นเกราะป้องกันภัยที่แข็งแกร่งที่สุด ความลับข้อนี้สอนให้รู้ว่า คนธรรมดามักวิ่งหนีความกลัว แต่คนสำเร็จจะเดินเข้าหาความกลัว ตรวจสอบมันและจัดการมัน จนความกลัวนั้นทำอะไรพวกเขาไม่ได้อีกต่อไป และนั่นทำให้ธุรกิจรอบใหม่ของวิน แข็งแกร่งดั่งหินผา ท่ามกลางพายุเศรษฐกิจที่โหมกระหน่ำ เวลาผ่านไป ธุรกิจของวินเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง เขาได้รับโอกาสครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต นั่นคือการได้รับเชิญให้ไปร่วมทุนกับบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับประเทศ วินในชุดสูทเนื้อดี ยืนอยู่หน้ากระจก แต่แทนที่จะรู้สึกภาคภูมิใจ เขากลับรู้สึกตัวเล็กหลีบ และมีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวว่า ฉันดีพอแล้วหรอ ฉันมันก็แค่เด็กบ้านนอกคนหนึ่ง เดี๋ยวเขาก็รู้ว่าเราไม่ได้เก่งจริง ความรู้สึกนี้รุนแรง จนวินเกือบจะโทรไปยกเลิกนัด เขาเกิดอาการสั่นและไม่มั่นใจ จนกระทั่งเขาเหลือบไปเห็นบันทึกข้อสุดท้าย ข้อที่ห้าที่เขียนไว้ว่า ถ้าคุณไม่รู้สึกกลัว แสดงว่าคุณกำลังเดินผิดทาง นี่คือจิตวิทยาประหลาดข้อสุดท้ายที่เปลี่ยนมุมมองต่อความกลัวไปตลอดกาลครับ อาการที่วินเป็น เรียกว่า อาการคิดว่าตัวเองไม่เก่งจริง หรือความรู้สึกว่าเป็นตัวปลอม ซึ่งคนส่วนใหญ่มองว่าเป็นอุปสรรค และมักจะถอยหลังกลับไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย ที่ที่ตัวเองรู้สึกเก่ง รู้สึกควบคุมได้ แต่ในมุมมองของมหาเศรษฐี ความรู้สึกอึดอัดนี้คือสัญญาณแห่งการเติบโตค่ะ เปรียบเหมือนกุ้งที่กำลังจะลอกคราบ เพื่อให้ตัวโตขึ้น เปลือกเดิมมันต้องคับแน่นจนอึดอัดเจียนตาย ถ้าเรามัวจะทำในสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว ทำในสิ่งที่สบายใจ เราจะไม่มีวันรวยขึ้น หรือเก่งขึ้นได้เลย เจ้าสัวเขียนทิ้งท้ายไว้ว่า พื้นที่ปลอดภัยคือพื้นที่อันตรายที่สุดสำหรับความสำเร็จ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นตัวปลอม ท่ามกลางคนเก่งๆ แสดงว่าคุณได้พาตัวเองมาถูกที่แล้ว คุณกำลังยกระดับมาตรฐานของตัวเองให้สูงขึ้น วินสูดหายใจลึก เปลี่ยนความประหม่าเป็นพลังงาน เขาบอกตัวเองว่า ใช่ ฉันอาจจะยังไม่เก่งที่สุดในห้องนี้ แต่ฉันมาที่นี่เพื่อเรียนรู้และเติบโต เขาเดินเข้าห้องประชุมไป ทั้งที่ขายังสั่น แต่นั่นคือการก้าวเดินที่มั่นคงที่สุดทางจิตวิญญาณ วินค้นพบว่า เศรษฐีไม่ใช่คนที่ไม่กลัว แต่คือคนที่ลงมือทำทั้งทั้งที่กลัว พวกเขายินดีที่จะเป็นปลาเล็กในบ่อใหญ่ มากกว่าจะเป็นปลาใหญ่ในบ่อเล็ก เพราะปลาเล็กยังมีพื้นที่ให้ว่ายให้โต แต่ปลาใหญ่ในบ่อเล็กมีแต่รอวันน้ำแห้งขอด และวันนั้นเองที่วินได้ก้าวข้ามกำแพงสุดท้ายในใจตัวเอง เปลี่ยนจากคนธรรมดาที่คอยจับผิดตัวเอง กลายเป็นนักธุรกิจผู้ยิ่งใหญ่ที่พร้อมโอบกอดความท้าทายใหม่ๆเสมอ เรื่องราวของวินก็เดินทางมาถึงบทสรุปค่ะ จากพนักงานเงินเดือนที่ทำงานหนักจนสายตัวแทบขาด วันนี้วินกลายเป็นเจ้าของกิจการที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่แค่เพราะเขามีเงินในบัญชีมากขึ้น แต่เพราะเขามีความมั่งคั่งทางปัญญาที่ไม่มีวันหมด วินมองย้อนกลับไปที่สมุดบันทึกเล่มเก่าของเจ้าสัววิชัย แล้วเขาก็เข้าใจความจริงข้อหนึ่งว่า สิ่งที่คนทั่วไปมองว่าเป็นจิตวิทยาประหลาด หรือเรื่องบ้าบอ แท้จริงแล้วมันคือกฎธรรมชาติที่ถูกบดบังด้วยความกลัวและความเชื่อผิดๆเท่านั้นเอง ลองทบทวนกันดูอีกครั้งนะคะ ห้า ข้อที่เปลี่ยนชีวิตวิน และอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้เช่นกัน หนึ่ง คือการกล้าที่จะไม่รู้เพื่อเปิดรับสิ่งใหม่ สอง คือการขี้เกียจทำเรื่องเล็กเพื่อทุ่มเทให้กับเรื่องใหญ่ สาม คือการกล้าให้เพื่อสร้างกระแสการไหลเวียนของโอกาส สี่ คือการมองโลกในแง่ร้ายเพื่อเตรียมพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ และ ห้า คือการยอมรับความกลัวว่าเป็นเข็มทิศชี้ทางสู่การเติบโต คุณผู้ฟังคะ ความแตกต่างระหว่างคนธรรมดากับเศรษฐี ไม่ได้วัดกันที่ว่าใครเก่งกว่าใคร หรือใครต้นทุนดีกว่าใคร แต่มันวัดกันที่ว่า ใครกล้าที่จะคิดต่างจากคนส่วนใหญ่มากกว่ากัน วันนี้คุณอาจจะยังไม่ต้องทำตามทั้ง ห้า ข้อในทันทีก็ได้ค่ะ ดิฉันอยากชวนให้คุณลองเลือกเพียงแค่ข้อเดียวที่โดนใจคุณที่สุด ไปลองปรับใช้ในวันพรุ่งนี้ ลองแกล้งโง่ดูบ้าง ลองปฏิเสธงานที่ไม่สำคัญดูบ้าง หรือลองพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่รู้สึกอึดอัดดูบ้าง เพราะการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดจากการพลิกฝ่ามือในข้ามคืน แต่เกิดจากการสะสมความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในวิธีคิด ทุกวัน ทุกวัน จนกลายเป็นนิสัยถาวร วินทำได้ คุณเองก็ทำได้ค่ะ ขอเพียงแค่กล้าที่จะก้าวออกจากกรอบเดิมๆ เพราะโลกใบนี้กว้างใหญ่เกินกว่าจะใช้ชีวิตด้วยความคิดแบบเดิมๆ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางสำรวจจิตใจมาด้วยกันในวันนี้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องราวของวินจุดประกายบางอย่างในใจคุณ อย่าลืมกดติดตามและส่งต่อเรื่องราวนี้ไปให้คนที่คุณรัก เพื่อให้พวกเขาได้ค้นพบกุญแจสู่ความมั่งคั่งไปพร้อมกับคุณ ความรู้ที่ได้ฟังในวันนี้จะมีความหมายที่สุด ก็ต่อเมื่อคุณนำมันกลับไปใช้ เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเองนะคะ ดิฉันหวังว่าเรื่องเล่าในวันนี้จะเป็นเสมือนกุญแจดอกสำคัญ ที่ช่วยปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ข้างในตัวคุณ ถ้าคุณชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ และไม่อยากพลาดข้อคิดที่จะช่วยอัปเกรด Mindset ใหม่ในทุกๆวัน ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์หรือแชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนที่คุณรัก เพื่อให้พวกเขาได้เติบโตไปพร้อมกับเรา ขอบคุณที่จัดสรรเวลาที่มีค่ามาร่วมเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ